เวลา 17:02 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ไปยังอุทยานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาส่วนพระองค์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์ จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองทิศและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราชพุทธศักราช 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำหนดชื่อวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรว่าวันนวมินทรมหาราชเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎรมาตลอดระยะเวลาที่ทรงครองราชย์โดยคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 26 กันยายน 2566 กำหนดให้วันที่ 13 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันนวมินทรมหาราชซึ่งแปลว่าวันที่ระลึกถึงพระมหาราชรัชกาลที่ 9 ผู้ยิ่งใหญ่ สำหรับอุทยานเฉลิมพระเกียรติสร้างขึ้นบนที่ดินสนามม้านางเลิ้งเดิมซึ่งเป็นที่ดินในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานเพื่อให้เป็นสวนสาธารณะที่ทรงอุทิศเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพื้นที่ 279 ไร่ออกแบบภูมิสถาปัตย์ตามแบบอย่างโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของทั้งสองพระองค์ผ่านองค์ความรู้เรื่องป่าและน้ำรวมถึงเป็นพื้นที่รองรับน้ำหรือแก้มลิงแห่งใหม่มีเส้นทางเดินวิ่งทางปั่นจักรยานสนามออกกำลังกายกลางแจ้งลานกิจกรรมและนันทนาการ
เวลา 17:29 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวันนวมินทรมหาราชวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพุทธศักราช 2567 ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทณพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่ 9 พระพุทธมหาราชชปริวัติพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์พระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระอัฐิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งประดิษฐานในพระที่นั่งบุษบกมาลา จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์พระอัฐิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งประดิษฐานที่พระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยพระสงฆ์89 รูปสวดพระพุทธมนต์จบแล้วทรงจุดเทียนดูหนังสือเทพพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปปักที่จงกลธรรมาสน์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรสำหรับพระบรมอัฐิและพระอัฐิทรงธรรมทรงศีลพระธรรมวชิระปัญญาจารย์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาเรื่องนายกคุณกถาหรือคุณธรรมของผู้นำจบแล้วทรงประเคนจตุปัจจัยทยธรรมบูชากันเทศทรงทอดผ้าไตร18ไตรพระสงฆ์ที่สวดพระพุทธมนต์และถวายพระธรรมเทศนาสดับปกรณ์พระบรมอัฐิและพระอัฐิทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลาแล้วทรงทอดผ้าไตรอีกเที่ยวละ18รูปพระสงฆ์สดับปกรณ์จนครบ4เที่ยวแล้วทรงกราบพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่ 9 พระพุทธมหาราชชปริวัติพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์พระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระอัฐิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาแล้วทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์และพระอัฐิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์นับแต่เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2489 ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทรงจัดตั้งโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในด้านต่างๆกว่า 4,000 โครงการทั่วประเทศเพื่อช่วยเหลือราษฎรโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ราษฎร อันหนึ่งวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชนเข้าถวายบังคมสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชณปราสาทพระเทพบิดรด้วย
ทุกความทุกข์ยากของราษฎรเป็นต้นกำเนิดโครงการพระราชดำริหนึ่งในโครงการพระราชดำริที่หลายคนคิดว่าการบังคับเมฆให้เกิดฝนเป็นไปไม่ได้ โครงการพระราชดำริฝนหลวงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงทดลองการดัดแปรสภาพอากาศให้เกิดฝนโดยมีหม่อมราชวงศ์เทพฤทธิ์เทวกุลผู้เชี่ยวชาญในการวิจัยประดิษฐ์ทางด้านเกษตรวิศวกรรมร่วมปฏิบัติการทดลองจริงในท้องฟ้าเมื่อปี 2512 ทำให้ฝนตกในพื้นที่เป้าหมายได้สำเร็จ ตำราฝนหลวงพระราชทานที่พระราชทานแก่คณะปฏิบัติการครั้งแรกมี 3 ขั้นตอนคือก่อกวนเลี้ยงอ้วนโจมตี ต่อมาเพิ่มขั้นตอนการทำฝนจากเมฆเย็นทรงประดิษฐ์แผนภาพการ์ตูนประมวลขั้นตอนการปฏิบัติการฝนหลวงรวม 6 ขั้นตอนเป็นตำราฝนหลวงพระราชทานที่ใช้ปฏิบัติการฝนหลวงมาจนถึงปัจจุบัน การปฏิบัติการฝนหลวงเป็นภารกิจสำคัญของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรมีการใช้เรดาร์วัดปริมาตรน้ำฝนต่อพื้นที่สามารถเพิ่มน้ำฝนทั่วประเทศเดือนมกราคมถึงกันยายน 2567 ประมาณ 13,600 ล้านลูกบาศก์เมตรในพื้นที่เกษตรกรรมและพื้นที่ป่าไม้ แม้สถานการณ์ที่มีฝนตกชุกและบางพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมแต่ปฏิบัติการฝนหลวงได้วางแผนอย่างรัดกุมไม่ให้กระทบพื้นที่ที่มีน้ำฝนเพียงพอจะเพิ่มปริมาณน้ำในเขื่อนและอ่างเก็บน้ำที่มีปริมาณไม่มากนักเพื่อเก็บกักไว้ให้ราษฎรได้ใช้อุปโภคบริโภคและทำการเกษตรในช่วงฤดูแล้งหลังจากสิ้นสุดฤดูฝน อีกหนึ่งภารกิจสำคัญคือการบรรเทาปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ซึ่งใช้กระบวนการเกิดเมฆขั้นตอนที่ 1 และขั้นตอนที่ 2 ตามตำราฝนหลวงพระราชทานแล้วต่อยอดใช้กระบวนการเทคนิคการลดอุณหภูมิชั้นบรรยากาศเพื่อช่วยลดปริมาณฝุ่นละออง นอกจากนี้มีภารกิจยับยั้งการเกิดพายุลูกเห็บ การปฏิบัติการตักน้ำดับไฟป่าด้วยเฮลิคอปเตอร์การสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินฝนหลวงช่วยลำเลียงสิ่งของไปพื้นที่อุทกภัย ผลสำเร็จของปฏิบัติการฝนหลวงในประเทศไทยสร้างชื่อเสียงในวงการดัดแปรสภาพอากาศระดับโลกประเทศต่างๆที่ประสบปัญหาภัยแล้งส่งนักวิทยาศาสตร์มารับการถ่ายทอดความรู้จากประเทศไทยและส่งผู้เชี่ยวชาญคนไทยไปถ่ายทอดความรู้ในประเทศนั้นๆมีความร่วมมือด้านวิชาการกับต่างประเทศ ปี 2567 กรมฝนหลวงและการบินเกษตรและสถาบันวิทยาศาสตร์ด้านอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติสาธารณรัฐเกาหลีลงนามบันทึกความเข้าใจ MOU ว่าด้วยความร่วมมือด้านเทคโนโลยีการดัดแปรสภาพอากาศเพื่อร่วมกันวิจัยและพัฒนาการเพิ่มประสิทธิภาพการดัดแปรสภาพอากาศเพื่อรับมือภัยแล้งภัยพิบัติและสลายหมอกควัน ผู้เชี่ยวชาญด้านวิจัยและพัฒนาวิทยาศาสตร์บรรยากาศประยุกต์ใช้ตำราฝนหลวงพระราชทานเป็นต้นแบบการพัฒนาต่อยอดเทคโนโลยีการดัดแปรสภาพอากาศมีผลงานการพัฒนาสารฝนหลวงสำหรับการก่อเมฆในสภาวะความชื้นต่ำเพื่อให้สามารถทำฝนได้ ดำเนินการวิจัยพัฒนาเพื่อรับมือสภาพอากาศที่แปรปรวน ขณะนี้มีแผนการวิจัยการเก็บเกี่ยวน้ำในชั้นบรรยากาศสำหรับสมาร์ทฟาร์มที่สามารถใช้ในระบบการทำเกษตรสมัยใหม่ อีกทั้งมีโครงการวิจัยและพัฒนาการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีการพ่นสารจากพื้นสู่ก้อนเมฆเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติการฝนหลวงในพื้นที่อับฝนบริเวณภาคเหนือ กรมฝนหลวงและการบินเกษตรก่อสร้างศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการดัดแปรสภาพอากาศตามตำราฝนหลวงพระราชทาน เป็นสถานที่ถ่ายทอดเทคโนโลยีฝนหลวง รวมถึงกำกับและดูแลมาตรฐานการปฏิบัติการฝนหลวง เป็นการดำเนินงานตามพระราชปณิธาน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อบรรเทาความทุกข์ยากของราษฎรให้รอดพ้นจากภัยแล้ง รวมถึงภัยพิบัติทางธรรมชาติ เจ้าหน้าที่ฝนหลวงตั้งมั่นสนองพระราชปณิธาน ฝนหลวงคือปณิธานของพ่อ ต้องทำสานต่อและท้อไม่ได้
วันนี้เวลา 20:13 น.สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลกรุงเทพ โดยมีตุนกูอาซีซะ อามีนะไมมูนะ อิสกันดาริยะ พระชายาในสุลต่านแห่งรัฐปะหังมาเลเซีย และดาโตเซรี ราจาเรสซาชะ ผู้ก่อตั้งและประธานองค์กรอิสลามิกแฟชั่นเฟสติวัลหรือ IFF เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้อง Royal Ballroom ส่งร่วมงาน Gala Dinner Islamic Fashion Festival Bangkok 2024 หรืองานเทศกาลแฟชั่นอิสลาม ตามคำทูลเชิญของพระชายาในสุลต่านแห่งรัฐปะหังมาเลเซีย ซึ่งองค์กร Islamic Fashion Festival หรือ IFF จัดขึ้นเป็นครั้งแรก ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย เมื่อปี 2549 โดยดาโตเซรีราจาเรสซาชะ ศิลปินชาวมาเลเซียผู้ก่อตั้งองค์กร IFF มีความคิดริเริ่มที่จะใช้วัฒนธรรมเป็นตัวขับเคลื่อน ผ่านกิจกรรมเทศกาลแฟชั่นอิสลาม เพื่อจุดประกายความสนใจและความตระหนักรู้นำไปสู่การเรียนรู้เกี่ยวกับศาสนาอิสลามเพิ่มเติม และทลายความเชื่อผิดๆที่ล้าสมัย รวมทั้งเป็นช่องทางแลกเปลี่ยนความคิดผ่านผู้เข้าร่วมงานหลากหลายศาสนา และหลากหลายวัฒนธรรม ตลอดจนส่งเสริมให้นักออกแบบได้ตีความและแสดงออกถึงหลักการและค่านิยมอิสลามอย่างสร้างสรรค์ ภายในงานมีการแสดงผลงานการออกแบบเครื่องแต่งกายและเครื่องประดับของศิลปิน ชาวมาเลเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์และไทย อาทิเครื่องแต่งกายพื้นเมืองที่ขุนนางมาเลเซียในสมัยก่อนสวมใส่ในงานพิธีการ ผลงานการออกแบบที่รับแรงบันดาลใจจากลูกปัดหลากหลายชนิด และผ้าทอจากฝีมือของนักโทษในเรือนจำปะหัง ผลงานการออกแบบที่รับแรงบันดาลใจจากเครื่องแต่งกายของพระราชินีจากทั่วโลก ผลงานการออกแบบที่ใช้ผ้าทอลวดลายบาหลี ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากอาณาจักรโบราณศรีวิชัย และมัชปาหิต และผลงานการออกแบบชุดเจ้าสาวที่ได้รับแรงบันดาลใจจากทะเลทราย งาน Islamic Fashion Festival ดำเนินต่อเนื่องมาโดยตลอด และกระจายออกไปในระดับนานาชาติ ทั้งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ คาซัคสถาน อินโดนีเซีย สิงคโปร์ สหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร และโมนาโก ซึ่งได้นำเสนอผลงานของนักออกแบบ และแบรนด์ต่างๆ กว่า 250 ราย ซึ่งมีภูมิหลังทางวัฒนธรรมที่หลากหลาย เช่น มาเลเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ แคเมรูน ฝรั่งเศส อินเดีย อินโดนีเซีย จอร์แดน โมร็อกโก และปาเลสไตน์ ได้รับการสนับสนุนจากเครือข่ายบุคคลสำคัญต่างๆ ทั้งพระราชวงศ์ผู้นำ นักการเมือง นักการทูต นักแสดง ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม นอกจากเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมอิสลามแล้ว ยังได้สร้างประโยชน์ให้องค์กรการกุศลที่เกี่ยวกับเด็ก เด็กกำพร้า คนไร้บ้าน และผู้ป่วยโรคต่างๆ โอกาสนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร้องเพลง You've Got a Friend ร่วมกับพระราชวงศ์จากรัฐต่างๆของมาเลเซีย และบุคคลสำคัญชาวมาเลเซีย ประเทศไทยได้สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับประเทศมาเลเซีย เมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2500 โดยในระดับพระราชวงศ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศมาเลเซียอย่างเป็นทางการเมื่อปี 2505 นอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินเยือนมาเลเซียอย่างเป็นทางการตามคำทูลเชิญของสมเด็จพระราชาธิบดีองค์ที่ 8 แห่งมาเลเซียและเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงร่วมงานฉลองเอกราช 50 ปีของมาเลเซียตามคำกราบบังคมทูลเชิญของสมเด็จพระราชาธิบดีองค์ที่ 13 แห่งมาเลเซีย
เวลา 9:17 น.วันนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณห้องพิธีอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราชวันที่ 13 ตุลาคม 2567ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมโกศและพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจากนั้นทรงศีลสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ประธานสงฆ์ถวายศีลจบเจ้าพนักงานพระราชพิธี อาราธนาพระปริตรพระสงฆ์10 รูปสวดพระพุทธมนต์แล้วทรงประเคนภัตตาหารและเครื่องสังฆทานถวายแด่พระสงฆ์ทรงทอดผ้าไตร10 ไตรทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงเปี่ยมด้วยทศพิธราชธรรมทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของราษฎรชาวไทยมาตลอด 70 ปีแห่งการครองสิริราชสมบัติมีพระมหากรุณาธิคุณเป็นอเนกประการ
ที่บ้านเลขที่ 288 หมู่ที่ 6 ตำบลปากน้ำ อำเภอละงู จังหวัดสตูล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสักการะกปิลการผู้ราชการจังหวัดสตูลเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของพลทหารอนุวัฒน์เหมราเจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมาจากเหตุระเบิดบริเวณหน้าบ้านพักในอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 29 กันยายน 2567 การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาครั้งนี้ยังความปลื้มปิติแก่ครอบครัวของพลทหารอนุวัฒน์เหมราอย่างหาที่สุดมิได้ ส่วนที่บ้านเลขที่ 56 หมู่ที่ 1 ตำบลเขาพัง อำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายนันทวัฒน์เจริญวัน รองผู้ราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี รักษาราชการแทนผู้ราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่ญาติของดาบตำรวจบรรเจิดพุทธเจริญ เจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมา จากเหตุคนร้ายใช้อาวุธไม่ทราบชนิด ยิงใส่ฐานปฏิบัติการกองร้อยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดน 922 หมวดเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดน 922 บ้านดี ตำบลบาราโหม อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2567
ที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีบุคคลสำคัญหน่วยงานภาครัฐเอกชนและประชาชนไปวางพวงมาลาถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราชเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอาทิคณะองคมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีหน่วยราชการในพระองค์กรมที่ดินมูลนิธิชัยพัฒนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยธนาคารกรุงเทพสำนักงานกปร.บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัดกระทรวงมหาดไทยสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์กลุ่มเซ็นทรัลมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์สมาคมศรีคุริสิงหภากลุ่ม BJC Big C โดยในวันพรุ่งนี้สำนักพระราชวังจะเปิดให้ประชาชนวางพวงมาลัยดอกไม้ถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรณอุทยานเฉลิมพระเกียรติได้อีก1วันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาโดยมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกตลอดงาน
ที่บริเวณชั้น 1 อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์มีคณะบุคคลจากหน่วยงานทางภาครัฐและเอกชนและประชาชนไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพร้อมนำแจกันดอกไม้ไปถวายที่หน้าพระรูปอาทินายพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมคณะโรงเรียนตั้งพิรุณธรรมนายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ราชการจังหวัดปทุมธานีและสมาคมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดปทุมธานีทางนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพร 3 จุด คือที่ชั้น 1 อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ห้องรับรองชั้น 2 อาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่และอาคารสำนักงาน 1 ชั้น 1 พระตำหนักจักรีบงกชอำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานีทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที